วันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 เวลา 13:30 น.นายเสกสิทธิ์ โพชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประทาน ด้านพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายอัธยามวินทร์ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม แทนผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 12 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้ข้อมูลคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ วุฒิสภาพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการฝายยางบ้านโคกหม้อ จังหวัดอุทัยธานี เพื่อติดตามผลสัมฤทธิ์ของโครงการตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีพลเอกสิงห์ศึก สิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 ประธานคณะกรรมาธิการ เป็นหัวหน้าคณะเดินทาง ณ โครงการฝายยางบ้านโคกหม้อ จังหวัดอุทัยธานี โครงการฝายยางบ้านโคกหม้อตั้งอยู่ที่ตำบลโคกหม้อ อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี โดยก่อสร้างฝายคอนกรีต พร้อมติดตั้งฝายยางสูง 2.5 เมตร ยาวประมาณ 60 เมตร ระยะเวลาดำเนินการ 2 ปี พ.ศ. 2564 ถึง พ.ศ. 2565 ผลงานปัจจุบัน 58.83% เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จสามารถแก้ไขการขาดแคลนน้ำในลำน้ำแควตากแดด สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำ ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรของราษฎร เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่อำเภอทับทัน และอำเภอสว่างอารมณ์ มีพื้นที่รับประโยชน์ 3,000 ไร่ วันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธี เปิดอ่างเก็บน้ำลำไตรมาส อ่างเก็บน้ำแห่งแรกของจังหวัดพังงา โดยมีนายจำเริญ ทิพยพงษ์ธาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา นายชูชาติ รักจิต รองอธิบดีฝ่ายก่อสร้างกรมชลประทาน นายสุริยพล นุชอนงค์ ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายก่อพงษ์ เจ้ยแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 15 และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธีดังกล่าว รองอธิบดีกรมชลประทาน กล่าวว่าโครงการอ่างเก็บน้ำลำไตรมาส ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบางเหลียง อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา มีลักษณะเป็นเขื่อนดินแบบแบ่งโซน โซนไทป์ ความยาว 322 เมตร เก็บกักน้ำได้ 5.6 ล้านลูกบาศก์เมตร มีแผนดำเนินการก่อสร้างในปี พ.ศ. 2565 ถึง พ.ศ. 2568 เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ จะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนไว้ใช้เสริมการเพาะปลูกในฤดูฝน หากเกิดภาวะฝนทิ้งช่วง และการปลูกพืชไร่ในฤดูแล้งของฝายคลองลำไตรมาส ซึ่งมีพื้นที่รับประโยชน์ประมาณ 6,350 ไร่ และยังใช้เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และเกษตรในท้องที่อำเภอทับปุด และพื้นที่ใกล้เคียง อีกทั้งยังช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในขอบเขตพื้นที่โครงการ รวมไปถึงยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวอีกด้วย